คิดถึงแฟนจัง สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ฟินมากเลยคุณกษะจริงป่ะฮะ ฟินจริงเหรอ ละครเพิ่งจบดีมาก ขอบคุณครับ ลุ้นจนปวดหัว ก็ สวัสดีครับ สวัสดีคุณชานม115นะฮะ มาแล้วสามีแห่งชาติ สวัสดีครับ คืนนี้ฝันดีแน่ พรุ่งนี้จะจบแล้วจริงเหรอ นั่นน่ะสิครับ จบแล้ว เพิ่งดูหนังจบเบย เป็นแฟนคลับจากไทยแลนด์ Today episode is fabulous คืออะไรอะ fabulous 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 คลอดได้ตลกมาก ฝากติดตามพรุ่งนี้ด้วยนะฮะ <coughs> น้องไม่ไหว เลยกระสะฟินมากเลยอ่ะทิชชู่หมดไปเยอะเลย ไม่อยากให้จบเลย EP วันนี้คือน้ำตาตก สงสารพี่ยูโรในละครอ่ะ อย่าทำเสียงแบบนี้ เอ้า เสียงแบบไหนครับ วันนี้ละสายตา <laughs> ละสายตาจากหน้าจอไม่ได้เลย สามีชั่วคืนจบคงไม่มีอะไรให้ดูแล้ว มีครับผมเปิดช่อง 7HD มีละครให้ดูเยอะๆเลยนะครับ ไมเกรนเข้าแล้วคุณกษะ กินยาครับ <laughs> ไม่อยากให้จบเลย ชยุตตายจริงๆเหรอคะ รอชมพรุ่งนี้ครับ เสียใจ อิ่มครับ เสียใจมากค่ะฉากนี้ ฉากไหนฮะ ปสจด คืออะไรอ่ะ อ๋อ ภาษาจะแดกนะฮะ สปอยชยุทธหน่อยค่ะพรุ่งนี้ สปอยแล้วจะดูกันเหรอครับ ช่วยดูด้วยนะครับ ละครผมจะจบแล้วนะครับ ผมต้องการกำลังใจจากพวกคุณนะครับ ตอนนี้เข้ามา 7,000 กว่าคน มีเพื่อนบอกเพื่อน มีญาติบอกญาตินะครับ มีคนรู้จัก ทักเข้าไป inbox เข้าไป หรือไปที่หน้าบ้านเขาแล้วบอกว่าดูละครสามีชั่วคืนตอนจบด้วยนะครับ <laughs> ไม่ spoil ไม่เอา ที่รักที่รัก 200,000 ไปเลย ครับ อย่า spoil เลย โอเคครับ จงอ่านเม้นเรา อ่านแล้วครับ พรุ่งนี้รอนะ ไปลุ้นเอาในละครเด้อ ใช่ครับ ไปลุ้นเอาตอนจบแล้วนะครับ มาเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ รักนะยู ครับ พามา มุ่งทางบ้าน น่ารักมากขอบคุณครับ <laughs> สวัสดีพี่หมูภูดิตครับ ผู้กำกับของเราเอง ความเป็นพ่อลูกสองชยุทธตายจริงเหรอคะสตันเราชมพรุ่งนี้นะฮะ Love ดูตั้งแต่ตอนแรกเลยค่ะไม่พลาดสักตอนเยี่ยมมากเลยครับคุณอุวดี1607พูดที่รักก็เขิน พีคจนตอนสุดท้ายใช่ครับผม อย่างที่ช่องโปรโมทไปนะครับพีคจนนาทีสุดท้าย Watching from Singapore yes สวัสดีครับสวัสดีครับ กลับไทยมาเพราะยูโรเลยขอบคุณครับสวัสดีครับพี่ยูโรสวัสดีครับสวัสดีรักนะคะ ขอบคุณครับหล่อมากค่ะแน่แน่แวะมาแซวหนิงนะคะ วันนี้ไปทำงานไม่ทันแง่ ดูจนถึงตอนจบแน่นอนค่ะขอบคุณครับ น่ารักที่สุดภาค2มีไหม รอติดตามนะครับ ดูหนังเพิ่งจบเลย I love you so much very much thank you หลงยูโรคุณ กลอฟ ขอบคุณครับแฟนไม่เคยบอกรักเลยบอกรักหน่อยได้ไหมรักนะครับคุณเจ้าคุณจัง หล่อมากค่ะขอบคุณครับ น่ารักมาก พี่บีชิโนริสวัสดีครับ กราบสวัสดีคุณบีชิโนรินะครับ พรุ่งนี้เจอกันนะฮะ เจอละเจ้าบ่าวฉัน วันนี้ขอบคุณที่มาให้กำลังใจทั้งในงานและหน้าจอทีวีนะใช่ครับขอบคุณ แฟนๆที่ เป็นกำลังใจให้ที่ไปงาน เทศกาล เที่ยวไทย ใช่ไหม <laughs> ที่ไปงานททท.นะครับผม ที่สวนลุมพินีนะครับ ก็ขอบคุณที่มา หานะครับไว้มีโอกาสมาพบกันใหม่นะฮะ สวัสดีจ้าน้องยูโรเสียดายจังวันนี้ไปสวนลุมอดเจอน้องเลยเอ้าทำไมไม่ได้เจอ ยิ้มทีเจรยา <laughs> ผมพูดผิดพูดถูกไปหมดแล้วเนี่ย ข้างรักไม่ไหวอร่อย ไหมคะลาบแซ่บครับแซ่บ รอติดตามเรื่องต่อไปนะโอเคครับฝากติดตามด้วยนะครับเข็มซ่อนปลายจะได้ดูตอนไหนคะเข็มซ่อนปลายเหรอครับก็น่าจะ อีกสักระยะหนึ่งเหมือนกันครับ ชวนพิงพลอยมาไลฟ์หน่อยค่ะพิงพลอยเขาไม่เข้ามา จะวูบแล้วแม่เจกระสาเข้าไปอ่านเม้นหนูแหน่อายูโรอ่านเลยจ้าคุณ คชาไปไหนคะไม่มาช่วยชนพรรษาเลยพรุ่งนี้นะครับมาครบหมดเลยครับ พรุ่งนี้ยูกรีดช่วยบอกฝันดีเราหน่อยได้ไหมสแตมฝันดีนะครับสแตม โคราชแค่ปากโคราชกรุงเทพแค่ปากซอยรักน้องแหละ ขอบคุณครับอายูโรพี่ยูโรไม่อ่านเม้นหนูเลย ฝากจัดการพี่กรณ์หน่อยหมั่นไส้ได้ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะจัดการนะฮะ ลิตาลิตาจะติดตามทุกผลงานของยูโรนะคะขอบคุณครับไปบ้านไม่เจอกันแต่มาเจอในไลฟ์อยู่อาบน้ำก่อนนะรอนะอย่าเพิ่งหนีไปไหน <laughs> เฮ้ยผมมาแป๊บเดียวพรุ่งนี้ผมมีเทรนเช้า ลูกคนที่สองเป็นหญิงหรือชายเป็นผู้หญิงครับต้องสุทธิพัฒน์พี่ต้องสวัสดีครับ หล่อจังเลยขอบคุณครับฟิลเตอร์ครับฟิลเตอร์ น่ารักจังกับเบอร์ยูโรไม่อยากให้จบเลยค่ะ ไม่นอนกันเหรอครับทุกคน ผมเข้ามาสัก5 ทุ่มเดี๋ยวผมลงแล้วนะฮะ จะติดตามตลอดไปเลยนะคะพี่ยูโรขอบคุณครับชยุทธตายจริงไหมรอชมพรุ่งนี้ครับฝันดีค่ะฝันดีครับคุณบลิงมิง ชอบตอนคุณกษะโกรธจังก้าวใจมากสวัสดีค่ะพี่ยูโรสวัสดีครับโอ้ยน่ารัก คุณพ่อกษะได้ลูกสาว แก้มชมพูหน้าหอมจังฟิลเตอร์ครับ <laughs> รอดูไลฟ์ไงคะ รักยูโรอ่านเม้นหน่อยนะคุณแก้ว ไปนอนแล้วนะบ๊ายบายฝันดีครับใครจะไปนอนก็ฝันดีนะครับ Good night นะครับพรุ่งนี้มาพบกันนะฮะ ทางช่อง7นะครับตอนจบแล้วผมต้องการกำลังใจจากพวกคุณนะครับ ติดตามยูโรเพราะเรื่องนี้เลยค่ะขอบคุณครับ ละครเรื่องใหม่ต้องเข้ามาเร็วๆนะอยากดูรอดูอยู่ spoil หนังตอนจบหน่อย รอชมดีกว่าครับอย่า spoil เลยดีกว่าเนาะ ลูกสาวชื่ออะไรไปรู้เนาะครับ มีลูกเรือ ลูกพับ ลูกแพร ลูกอะไรกัน รอชมครับ <laughs> ยังไงชมภาษากับกษะ ก็อาจจะได้อยู่ด้วยกันอ้อนตาฮักไม่ไหวอยู่ สู้ๆนะคุณกษัตริย์ติดตามมาถึงตอนจบเลยขอบคุณครับ ขอบคุณจริงๆนะครับไม่อ่านเม้นต์เลย ผมอ่านทุกเม้นต์เลยนะที่มันขึ้นมาผมพูดจริงๆเดี๋ยวผมแบบอัดวิดีโอแล้วก็ เอาให้ดูเลยว่ามันขึ้นมาทีละอันแล้วแบบผมก็อ่านทุกอัน น้องลูกอยู่ค่ะรักนะตุ๊บตุ๊บเนี่ยผมก็อ่านเนี่ยมันขึ้นมาทีละอันผมก็อ่านทีละอันนะฮะ ผมก็งงว่ามันบางทีมันอยู่ที่ Instagram ของในแอปนะครับแอปมัน ไม่ได้ขึ้นมาหมดหรือเปล่าอันนี้ผมไม่ชัวร์ เนี่ยผมก็ไล่อ่านทีละอันหมดเลยนะลูกพีชหรือเปล่าคิดถึงคุณกษะลูกแพร ระหว่างรอเรื่องต่อไปลุ้นป่านินไปก่อนนะกันใช่ครับจันทร์อังคารนะครับเคยบ้านไร่สบายโซละครเพื่อนผมเองนะ ไปติดตามนะครับเป็นละคร comedy นะครับ สนุกสนานเฮฮาหัวเราะ ท้องแข็งขี้แตกขี้แตน ไม่อ่านเลย อ่านทุกอันยกเว้นเม้นพี่ไม่เห็นอ่านเม้นเราเลย เนี่ยมันเพิ่งเห็นผมถึงอ่านเนี่ย ถ้ามัน เนี่ยมันขึ้นมาแบบนี้ผมเห็นนะครับที่แบบผมอ่านว่าแบบไม่อ่านเม้นเราเลยอะไรเงี้ย เพิ่งดูจบศูนย์มากรอยูโรเล่นคู่กับพิงพลอยอีกครับฝันดีครับพี่ยูชอบเรื่องนี้มากค่ะ คงต้องไปดูย้อนหลังแทน ได้เลยครับ เข็มซ่อนปลายออนช่วงไหนอันนี้ยังไม่มีกำหนดนะครับคุณพ่อกษัตริย์ช่วยแม่ชมตลอด ใช่ใช่ พี่ไม่อ่านของหนูอ่ะคุณ WRRN นิดา Hello ยูโรเคยจัดฟันไหมเคยครับ ขอกำลังใจในการสอบหน่อย นะคะ ครับสู้ๆนะครับขอให้สอบผ่านสอบได้สอบติดนะครับผม รอเล่นคู่กันอีกนะคะตาฮักคักพี่ยู หลงยูโรมากตอนนี้ หักมุมทุกตอนจริงๆพีคครับพีคตอนสุดท้ายก็อยากให้ดูนะฮะ ไลฟ์กับมินนี่หน่อยค่ะมินนี่อยู่ไหนอะ ชอบพี่ยูตอนใส่รีเทนเนอร์จัง ได้เดี๋ยวไว้ ไลฟ์หน้าผมจะใส่รีเทนเนอร์ไลฟ์นะ Move on ไม่ได้จริงๆจะร้องพี่ยูสูงเท่าไหร่180ครับ วันนี้ไม่ได้ดูหนังพี่ยูโรเลยเสียใจพรุ่งนี้มีอีกวันนะครับวันสุดท้ายนะครับมาดูนะ นอนก่อนฝันดีกด สั่งซื้อพี่ยูโรได้ที่ไหนบ้างคะไม่มีขายนะครับ น่ารักพี่ยู รักอยู่กับ พิง มากหลงเลยอยู่กับพิงป่ะฮะ อินละครสามีชั่วคืนมากค่ะขอบคุณครับวันนี้พี่ยูโรหล่อมากขอบคุณครับ ตามติดอยู่นะยูเห็นเม้นหนูไหมคะพี่ยูตกหลุมรักพี่ยูเป็นล้านรอบก็สะช่วงหลังๆไม่ทำงานเลย เพราะเป็นผู้บริหารนะครับทุกคนผู้บริหารก็ไม่ต้องทำงานหรือเปล่าใช่ไหม กระสาน่ารักกระสาลูกสองทิชชู่หมดไปเยอะมากเลยอะพี่ยูไม่ควรมีคนเดียวบนโลกจริงๆ กระสาตอนโมโหคือดีมากค่ะ วันนี้พี่ยูไม่อ่านเม้นต์เราเลยงะ คนอีหยังคือเป็นตาฮักแทนนอ ละครจบ อย่าหยุดไลฟ์นะไม่หยุดไลฟ์ครับผมไลฟ์มา เรื่อยๆอยู่แล้วฮะ ร้องไห้เกือบทุกตอนเลยเหนื่อยละไม่อ่านเม้นเราเลย คุณแหละ ขอโทษนะครับคุณนาลี โจแดน มันเพิ่งขึ้นจริงๆครับ พี่ยูโรมีฝาคุณกระสานน้ำหนักเท่าไหร่คะไม่อยากให้จบเลยใช่ใช่ไม่อยากให้จบเลย ยิ้มยังหวาน พี่ยูเห็นเม้นหนูไหมคะเงี้ยวเงี้ยวเห็นครับ ไม่อยากให้จบเลยชอบรอยยิ้มยูโรตาฮักคัก วันนี้ได้กินแกงส้มคุณเติ้ล <laughs> พรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้มีอีกครับ นัวๆเลยครับพรุ่งนี้ หนูร้องจนแม่หาว่าหนูอกหักค่ะอุ้ย คนอะไรนมชมพู คุณกษะน่ารัก เพลีย พิมพ์จนมือหงิก ชอบตอนยูพูดภาษาอีสานกษะจูบเก่งนะมาไลฟ์บ่อยๆนะคะได้เลยครับ ไปนอนไหมคะเดี๋ยวไปแล้วครับเข้ามานอนค่ะ อ่านชื่อหนูหน่อยหนูอยากเห็นรู้ว่าคุณแตง ทักว่า _61 นะ น่ารักไม่ไหวพี่สูงเท่าไหร่180ครับพรุ่งนี้จบแล้วใช่ครับพรุ่งนี้จบแล้ว มาเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับมาเป็นกำลังใจให้ทีมงานมาเป็นกำลังใจให้ทีมนักแสดงมาเป็นกำลังใจให้ช่อง 7HD ด้วยนะครับ หลงพี่ไม่ไหว เสียใจมากเลยไม่ได้ดูวันนี้ดูย้อนหลังนะครับบักกะบูนะครับ วันนี้เหนื่อยหรือเปล่าครับไม่ครับ ขออีกสัก3ตอนได้ไหมพี่ยูรอเรื่องต่อไปนะครับ พรุ่งนี้ต้องจบแล้ว ร้องเพลงให้ฟังก่อนนอน I didn't read the comment วันนี้ละครสนุกมากชอบเสียงพี่จังแกไม่เห็นจริงๆเหรอ คืนนี้มาเข้าฝันฝนด้วย จิ้นหนักมากยูพิงฝันดีนะคะยูโรฝันดีครับผมฝันดีคุณจอยนะครับ พี่ยูโรชื่ออะไรคะ ยูโรครับ ติดตามเรื่องต่อไปนะคะโอเคครับไว้เจอกันเรื่องต่อไปเนาะแต่พรุ่งนี้เจอกันก่อนเด้อ พี่ยูจะมีละครคู่พี่พิงพลอยอีกไหมงับต้องรอดูนะครับรอติดตามนะครับยิ้มให้คนทั้งโลกร้องให้กับตัวเองพี่พิงพลอยชอบคนพูดครับ นะงับ นะฮะ นะครับนะครับ ไม่อยากให้จบเลยติดคุณยูงอมแงมทั้งบ้านเลยค่ะรอพี่ยูพักผ่อนเยอะๆนะคะเช่นกันนะครับทุกคนฝันดีครับฝันดีนะคะฝันดีครับทุกคนเข้ามาพูดคุยกันหลังละครจบเนาะเห็นเราไหมบอกฝันดีเราหน่อยฝันดีนะครับคุณบัม _story 2 เห็นเม้นหนูไหมครับพี่ยูเห็นครับคุณแอม พี่ยูโรยิ้มทีใจลายฝันดีครับพี่ยูฝันดีครับทุกคนไปก่อนนะครับ เจอกันพรุ่งนี้เด้อ สองทุ่มครึ่ง นะจ๊ะทุกคน Good night ครับ ตาจะปิดอยู่แล้วเนี่ย รักทุกคนนะครับ ที่ รักทุกคนที่ดูสามีชั่วคืนนะครับ บ๊ายบายครับสวัสดีครับ